ว้าวมาก ทรัพย์สิน ห้าพัน ล้านของมาดามแป้ง ล่ำซำ เรียกได้ว่าสวยและรวยมาก สำหรับนวลพรรณ ล่ำซำ ออกมาเปิดเผยว่าตนได้ขอบคุณพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง นายกสมาคมกีฬาฟุตบอล หลังแต่งตั้งให้ตนทำหน้าที่ผู้จัดการทีมชาติไทยชุดใหญ่ ยันชัดจะทำหน้าที่สุดความสามารถ ซึ่งท่านเห็นชอบให้แป้งทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมชุดใหญ่เพียงชุดเดียวเนื่องด้วยภารกิจที่เพิ่มขึ้น ทั้งงานด้านธุรกิจและงานเพื่อสาธารณประโยชน์หลายๆด้าน รวมถึงปัญหาด้านสุขภาพ ซึ่งหลังจากตนติดโควิดเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ก็มีปัญหาแทรกซ้อน สุขภาพร่างกายยังไม่กลับมาดีร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม จึงกังวลว่าอาจทำหน้าที่ดูแลทั้งสองทีม ทั้งทีมชาติชุดใหญ่ และรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีได้อย่างไม่ทั่วถึงเหมือนเดิมทั้งนี้ผลงานของทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ระหว่างที่มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำ ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมนั้น สามารถผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบอุซเบกิสถาน และรองแชมป์ซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนาม ขณะที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่นั้นกำลังจะมีโปรแกรมลุยศึกอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยมี สี่ ทีมเข้าร่วม ประกอบด้วยไทย เจ้าภาพ มาเลเซีย ทาจิกิสถาน และตรินิแดดแอนโตเบโก โดยในช่วงปลายปีนอกจากนี้ ยังมีศึกมิตซูบิชิ อิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจะจับฉลากแบ่งกลุ่มในวันที่ สามสิบ สิงหาคม รวมถึงการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายในปีหน้าอีกด้วยทั้งนี้ตนยังให้ความเชื่อถือและสนับสนุนให้ มาโนโพลกิ้ง เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่ ชุดเดียวต่อไป นางนวลพรรณ ร่ำซำ หรือมาดามแป้ง นักธุรกิจหญิงวัย ห้าสิบสี่ ปี เป็นเจ้าของทรัพย์สินมูลค่ารวมกว่า สี่พันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท โดยเธอเป็นผู้สะสมทั้งเครื่องเพชร นาฬิกาหรู และกระเป๋าแบรนด์เนม